สวัสดีครับ ผมบอมนะครับจาก เก้า ที ดี Furniture นะครับ วันนี้เราจะมา present นะครับโต๊ะผู้บริหารที่เหมาะกับห้องขนาดกลางถึงขนาดใหญ่นะครับ ชื่อว่าโต๊ะ Extra หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่าวันนี้ถ้าคุณฟังคลิปนี้จบนะครับ จะรู้ว่าโต๊ะตัวนี้มันตอบโจทย์คุณได้ยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันครับ โอเคครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับของโต๊ะบริหาร Extra เนี่ยคือเรื่องของขนาดนะครับที่ให้มากกว่าโต๊ะขนาดทั่วๆไปนะครับคือมีความกว้างเนี่ยถึง หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับเซนติเมตรแล้วก็มาดูในส่วนของหน้าโต๊ะนะครับหน้าโต๊ะตัวนี้เนี่ยจะมีความเป็นเอกลักษณ์นะครับโดยที่ด้านหน้าเนี่ยครับจะมีเป็นสัญลักษณ์ครึ่งวงกลมแล้วก็ผสมกับความคลาสสิกนะครับแล้วก็โมเดิร์นอ่าโดยที่มีหมุดด้านหน้านะครับเราก็จะเห็นว่ามันมีความเป็นมิติมีลูกเล่นมากขึ้นนะครับผมในส่วนของเสาด้านข้างโต๊ะสองข้างนี้นะครับจะมีลักษณะเป็นเส้นตรงสีดำนะครับจะช่วยในเรื่องของความมั่นคงและมั่งคั่งในทางฮวงจุ้ยนะครับ โดยที่องค์ประกอบทั้งสองอย่างนะครับมันทำให้โต๊ะตัวนี้ รวมกันได้อย่างลงตัวโอเคครับสำหรับจุดเด่นข้อที่สองนะครับของโต๊ะ Extra เนี่ยคือการที่ให้ขนาดเนี่ยที่ใหญ่เลยนะครับโดยเฉพาะตัวเมนโต๊ะตัวแรกเนี่ยจะมีขนาดลึกนะครับถึง แปดสิบแปด เป็นเลขมงคลนะครับแล้วมีความกว้างถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับโดยที่ให้มาถึงสามชิ้นด้วยกันนะครับเราจะสังเกตว่าด้านข้างนะครับเป็นโต๊ะข้างที่มีขนาดที่เท่ากันนะครับของโต๊ะเมนหลักนะครับซึ่งบอกเลยว่าเป็นโต๊ะที่มีเอกลักษณ์นะครับไม่เหมือนกับโต๊ะทั่วไปนะครับแล้วก็มีท็อปกระจกนะครับที่สามารถวางได้สะดวกสบายในการเคลื่อนย้ายนะครับโดยที่เราสามารถขยับได้นะครับวางจัดวางได้ทั้งซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยนะครับถัดมานะครับเป็นตู้ข้างนะครับสองลิ้นชักที่สามารถเลื่อนได้นะครับแล้วก็มี ระบบเนี่ยที่เรียกว่า Dynamic Key นะครับโดยที่ถ้าเราไปกระแทกนะครับเช่นเราโดนอย่างนี้นะครับ หัวกุญแจเนี่ยครับมันก็จะบิดออกด้านข้างนะครับโดยที่ไม่ทำให้เบ้ากุญแจมันหักในสำหรับข้อดีข้อที่สามนะครับของโต๊ะ Extra เนี่ยคือการที่ให้กระจกเนี่ยครับขนาดถึง Extra เลยนะครับปกติเนี่ยจะมีความหนาแค่หกมิลนะครับแต่โต๊ะตัวนี้ให้มาถึงแปดมิลนะครับท็อปกระจกนะครับสีดำเนี่ยครับช่วยเสริมเรื่องของความหรูหรานะครับแล้วก็ขับสีน้ำตาลโอ๊กได้อย่างสวยงามโดยที่กระจกนะครับตัดมาให้โค้งกับหน้าโต๊ะพอดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับยังเจียขอบเนี่ยไม่ให้มันบาดมือสำหรับบ้านที่มีเด็กนะครับก็จะแนะนำมากๆเลยนะครับยิ่งช่วง Home Office Work from Home ช่วงนี้นะฮะก็จะการใช้งานเนี่ยปลอดภัยยิ่งขึ้นครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับโต๊ะผู้บริหาร Extra หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับที่มีดีไซน์ที่สวยงามนะครับหรูหราและที่สำคัญเนี่ยยังให้ฟังก์ชันการใช้งานที่ครบนะครับเหมาะกับ Home Office หรือว่า Work from Home ช่วงนี้นะครับผู้บริหารท่านใดที่มีเด็กก็แนะนำตัวนี้เหมาะมากๆเลยนะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับเพจ เก้า ที ดี Furniture นะครับ